โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลิปนี้ทำเป็นคลิปแยกครับไปที่เวลาตีหนึ่งสิบห้านะครับฟุตบอลนอร์เวย์คัพในรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเล่นนัดเดียวรู้เรื่องนะครับ ก็วาเลเรนก้าครับอันดับสิบสี่จากลีกสูงสุดจะเปิดบ้านเจอกับโบโดกริมอันดับห้าจากลีกสูงสุดนะครับเป็นสองทีมจากลีกสูงสุดมาเจอกันเองในรอบนี้ครับวาเลเรนก้าเนี่ยช่วงหลังฟอร์มแย่มากนะครับเอาง่ายๆตัวหลักๆต้องดูการจัดทัพแต่น่าจะจัดเต็มเหมือนกันนะครับอมอลายูนี่กองหน้าตูนิเซียครับจะจับคู่กับเฮนริกอูดาวฝั่งของโบโดกริมโอ้เป็นแชมป์เก่าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับตัวหลักๆมีอามาเปเยกิโนเล่นกับวิกเตอร์โฟนีเฟเช่นะครับกองหน้าชาวไนจีเรียครับเจอกันมาฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วหนึ่งนัดนะครับในเกมลีกปรากฏว่าโบโดกริมเปิดบ้านถล่ม ห้าหนึ่ง นะครับคู่นี้ถ้าเอาแฮนดิแคปก่อนเกมเนี่ยแน่นอนเขายังยกให้โบโดกริมบุกมาเป็นต่อนะครับเหตุผลเพราะว่าฟอร์มของวาเลเรนกาในบ้านย่ำแย่จริงๆนะครับรวมไปถึงฟอร์มโดยรวมด้วยครับแพ้สี่จากห้าเกมหลังสุดแต่ผมมองว่าพอเป็นบอลถ้วยมันจะต่างออกไปครับโบโดกริมอาจจะไม่ถึงขนาดจัดเต็มมากนักอาจจะมีส่งตัวสำรองลงนะครับในขณะที่วาเลเรนกาก็ต้องกลับมาเล่นในบอลถ้วยแบบนี้นะครับแถมเกมนี้เล่นในบ้านเกรดชื่อชั้นจริงๆมันก็พอสู้ได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีครับดังนั้นเกมนี้กัดฟันเชียร์บอลรองอย่างวาเลเรนกานะครับผมมองว่าเกมนี้บอลถ้วยจะไม่แพ้คาบ้านตัวเองใน เก้าสิบ นาทีนะครับเชียร์วาเลเรนกาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย